ชี้วัดยังไงครับอ๋อต้องชี้วัดด้วย GDP growth แน่ๆเลยใช่ไหมฮะ 5% 5.4% หรือจะเอา 3.2% มาดู GDP นะครับหรือว่า GDP per capita เศรษฐกิจโตตรงนั้นตรงนี้อัตราเงินเฟ้อเปล่าครับ ชี้วัดโดยการที่ว่าออกมาตรการกี่มาตรการ ถ้าออกครบ10มาตรการถือว่าทำสำเร็จแล้ว digital wallet นับหนึ่งก่อนหน้านี้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำอะไรฮะชิมช็อปใช้ คนละครึ่งมีอะไรอีกนับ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 ออกโบชัวนับไหมฮะ แบบนี้เหรอครับตัวชี้วัดที่เราจะคาดหวังกับรัฐบาลใหม่ที่จะมาเป็นความหวังของประชาชน เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับกับผมวาโย อัศวรุ่งเรืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับท่านประธานกับวันนี้ครับการอภิปรายงบประมาณ 2567 ครับผมขออนุญาตมา ตรวจสุขภาพ KPI ไทยซะหน่อยนะครับแม่ ขึ้นสไลด์ขึ้นซะเร็วเลยนะครับ อ่ะได้ถ้างั้นผมว่าตามนี้เลยก็ได้ครับเอาสไลด์ขึ้นมาเลยครับเกณฑ์การวินิจฉัยสุขภาพ KPI ของไทยนะครับผมใช้เกณฑ์นี้แหละครับ SMAR แล้วก็ T ผมเชื่อว่านักบริหารหลายท่านณที่นี้น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับซึ่งก็เป็นตัวย่อนะครับของภาษาอังกฤษขอเกริ่นนำเพียงเล็กน้อยนะครับว่ามันคืออะไรกันบ้างนะครับจะได้ดำเนินการอภิปรายต่อไปกันได้อย่างเข้าอกเข้าใจนะครับตัว S ครับย่อมาจากคำว่า specific นะครับซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าความจำเพาะท่านประธานครับ ตัวชี้วัดเนี่ยในผลงานต่างๆของรัฐบาลเนี่ยนะครับจะต้องมีความจำเพาะไม่กว้างจนเกินไปนะครับแล้วก็เข้าใจได้ว่าเฮ้ยสรุปแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำเนี่ยจะทำอะไร ตัวถัดไปนะครับคือตัว M ซึ่งย่อมาจากคำว่า measurable แปลเป็นไทยได้ว่าวัดได้หรือว่าชี้วัดได้เป็นตัวเลขและตัวเลขนั้นจะต้องมีความสำคัญสามารถนำไปคำนวณต่อทางสถิติได้ไม่ใช่ตัวเลขลอยๆเป็นความรู้สึกอะไรอย่างนี้นะครับแบบนี้ใช้ไม่ได้ และผมจะบอกท่านประธานเลยว่า KPI ของเราเนี่ยตกตัวนี้เนี่ย เยอะมาก แต่ตัวถัดไปครับตัวนี้ตกกันมากที่สุดเลยคือตัว A ครับคือ achievable แปลเป็นไทยได้ว่า เป้าหมายเนี่ยมันสามารถไปถึงได้ ส่วนใหญ่เนี่ยในองค์กรเอกชนเรามักจะพูดกันว่าเฮ้ยอย่าตั้งยากเกินไปนะตั้งกันโอเวอร์เกินไปมันไปไม่ถึงนะครับแล้วมันไม่สามารถที่จะกระตุ้นให้พนักงานเนี่ยคนทำงานเนี่ยเดินไปถึงได้ แต่ปัญหาของรัฐไทยเนี่ยนะครับแตกต่างกันและรัฐบาลนี้ก็ไม่แตกต่างกันก็คือตัวชี้วัดเนี่ยกลับง่ายเกินไปครับท่านประธานถึงง่ายเกินไปเดี๋ยวผมชี้ให้ดูว่าส่วนใหญ่ใน80% 90% เนี่ยตกตัวนี้กันหมดเลย ตัวถัดไปครับคือตัว R ย่อมาจากคำว่า realistic แปลเป็นไทยได้ว่าสมจริงสมกับสถานการณ์รัฐบาลบอกว่ามีภาวะวิกฤต มันสมกับภาวะวิกฤตหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันตัวสุดท้ายครับตัว T Timely ครับแปลเป็นไทยได้ว่าเวลาที่เหมาะสมจะชี้วัด3เดือน6เดือนปีหนึ่ง3ปี5ปี10ปี กล่าวก็คือเป็นระยะกลางระยะสั้นหรือว่าระยะยาวก็ว่ากันไปแต่ปัญหาอย่างนี้ครับท่านประธานก็คือว่า ของเราเนี่ยของรัฐบาลเนี่ยตั้งมาเนี่ยตัวชี้วัดนี่คือ1ปีหมดเพราะงบประมาณเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปีตัวชี้วัดก็เลยบอกอ้างกันว่าก็ต้องชี้วัดกัน1ปีกันหมด แต่เดี๋ยวผมให้ท่านประธานดูวันนี้ผมมียกมาเนี่ยไม่ได้ตำหนิอย่างเดียวชมซะเยอะเลย มีอยู่หน่วยงานหนึ่งครับทำได้ ไม่ชี้วัดเป็นรายปีเขาชี้วัดเป็นราย3เดือนราย6เดือนเขาทำได้ทำไมหน่วยงานอื่นถึงทำไม่ได้ เรามาเริ่มต้นกันที่ รัฐมนตรีนั่งอยู่เลยครับสไลด์ถัดไปครับ อาจารย์ชลน่านครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านครับกระทรวงสาธารณสุข ผมต้องอธิบายท่านประธานแบบนี้ก่อนครับว่าข้อมูลที่ผมนำมาเนี่ยจะนำมาจากเล่มขาวคาดน้ำเงินของสำนักงบประมาณเป็นหลักนะครับข้างบนเนี่ยเป็นขาวคาดน้ำเงินซึ่งจะเป็น KPI แล้วก็เป็นผลงานที่เคยทำกันมาแล้วในยุคปี 2565 เพราะว่าติดต่างว่าตอนนี้เราอยู่ 2566 แล้วกำลังทำงบ 2567นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราต้องเอา65เนี่ยมาเทียบดูแต่ว่า65เนี่ยด้วยความเป็นธรรมก็มาจากรัฐบาลก่อนก็คือรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะครับส่วนข้างล่างเนี่ยก็คือขาวคาดแดงแยกรายกระทรวง 20-30 เล่มก็ว่ากันไปผมก็ต้องมานั่งเปิดเปรียบเทียบครับท่านประธานขาวคาดน้ำเงินเปรียบเทียบกับขาวคาดแดงว่าเฮ้ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างอ่ะเรามาดูข้างล่างก่อนท่านประธานครับของใหม่นี้รัฐบาลปัจจุบัน ตั้งเอาไว้ปี 67 68 69 70 กระทรวงสาธารณสุขนะครับผมยกมาให้ดูตัวหนึ่งไม่สามารถมายกได้ทุกอย่างเพราะว่า 20 นาทีผมพูด 10 กระทรวงนะครับอันแรกเลย เขาบอกว่า ผู้ป่วยยาเสพติดเนี่ยครับถ้าเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วเนี่ยจะได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง retention คือกลับบ้านไปแล้วยังมีการตรวจติดตามซึ่งเอาจริงท่านประธานเราอยากให้มัน 100% แหละถูกไหมครับผู้ป่วยยาเสพติดควรได้รับการดูแลติดตามกันทั้งหมด 100% แต่ก็อ้างอิงอยู่บนตัว R คือ realistic นะครับว่าด้วยบุคลากรต่างๆด้วยทรัพยากรต่างๆอาจจะมีไม่เพียงพอรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ครับตั้งเอาไว้ที่ R 60%แล้วกัน อาจารย์ชลน่านมาครับเฮ้ย60มันน้อยไป เพิ่มเป็น62ในปีนี้ปีหน้าเพิ่มเป็น64ปีถัดไปเพิ่มเป็น66ปีสุดท้ายของรัฐบาลครับเพิ่มเป็น 68% กราฟเนี่ยนะครับถ้าเอาไปพลอตเนี่ยเป็นกราฟก้าวหน้าขึ้นแบบเส้นตรง linear curve ด้วยความชันคงที่ครับท่านประธานครับโอ้โหดูดีและน่าจะไปได้นะจาก60เพิ่มเป็น62เพิ่มเป็น64นะครับสำเร็จนะครับ achievable หรือเปล่า มาดูที่เล่มขาวคาดน้ำเงินครับท่านประธานครับผลงานในปี 2565 ตั้งเอาไว้เท่านี้แหละครับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ท่านตั้งไว้เท่าเดิมหมดเลย60 60 60 60นึกว่าสูตรปุ๋ยนะฮะแต่ว่าปรากฏว่าข้าราชการครับทำได้ถึง 65% ท่านประธานต้องปรบมือให้ข้าราชการเป็นผลงานที่ดีทีนี้ย้อนกลับมาดูที่ขาวคาดแดงครับกระทรวงสาธารณสุขปัจจุบันรัฐบาลตั้งยังไงฮะ ตั้ง62 ของเดิมพลเอกประยุทธ์ทำมาได้65ของใหม่รัฐบาลนายกเศรษฐาตั้ง62ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องมีรัฐบาลก็ได้ท่านประธานครับให้พลเอกประยุทธ์ทำเหมือนเดิมให้ข้าราชการทำเหมือนเดิมก็ได้65อยู่แล้ว ปีหน้า64ปี69นู่นครับถึงจะเริ่มปี66ว่าถึงจะเริ่มเป็น 66% ถึงจะเริ่มเยอะกว่าของรัฐบาลที่แล้วครับท่านประธานครับ จริงๆแล้วแนวโน้มเนี่ยเพิ่มขึ้นแบบนี้ดีครับท่านประธานดีกระตุ้นให้คนทำงานเนี่ยขยันทำงานมากขึ้นแต่ผมถามท่านประธานตั้งมาแบบนี้ฉันทำได้65เจ้านายบอกทำได้62ก็ดีแล้ว แล้วถ้าเป็นท่านประธานท่านประธานจะแอคทีฟทำงานเพิ่มขึ้นไหมครับ แบบนี้ประเทศชาติเราจะพัฒนาจากการใช้งบประมาณได้จริงๆแล้วครับ สไลด์ถัดไปครับ ไปกันต่อที่กระทรวงศึกษาครับ ถ้าผมไม่ได้นำขาวคาดแดงมาเปรียบเทียบแปลว่ามันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอันนี้มีนะเดี๋ยวผมมีขาวคาดแดงมาให้อีกสไลด์หนึ่ง กระทรวงศึกษาครับ ของขาวคาดแดงปี65มีการชี้วัดครับกระทรวงศึกษาเนี่ยหลักๆก็ชี้วัด3หน่วยนะครับก็คือวัดโรงเรียน วัดครูแล้วก็วัดเด็กนักเรียน ผมบอกท่านประธานเลยว่าวัดครูกับวัดโรงเรียนเนี่ยผ่านตลอด 90% 100 คะแนนเต็มโรงเรียนคุณธรรมจริยธรรมอะไรเต็มตลอดมาดูที่วัดเด็กครับ คะแนนโอเน็ต ผมเนี่ยรุ่นแรกครับท่านประธานไม่ทันท่านประธานสอบเอนทรานซ์ผมเนี่ยสอบโอเน็ตเอเน็ตนะครับรุ่นแรกปี 49มันจะมีวิชาพื้นฐานเล่าให้ท่านประธานฟังนิดหนึ่งมีภาษาไทยภาษาอังกฤษสังคมเลขแล้วก็วิทยาศาสตร์ เกณฑ์การผ่านส่วนใหญ่เท่าไหร่ครับเกรด1คือเกิน 50% ใช่ไหมครับถ้าตกก็คือได้49ลงไปสพฐเนี่ยนะครับกระทรวงศึกษาเนี่ยครับตั้งเกณฑ์เอาไว้เลยครับว่า เด็กเราเนี่ยควรจะผ่านเกณฑ์นะ วิชาพื้นฐานเนี่ยสักครึ่งหนึ่งแล้วกันร้อยละ51ขึ้นไปปรากฏภาษาไทยผ่านกันที่ 41.59% ครับ คือตกกันไปสัก 60% สังคมครับมีเด็กผ่าน 6% นะครับ ไม่ใช่เด็กตก ไม่ใช่เด็กตก 6% นะ ตอนแรกคิดว่าดูผิด ท่านสสผลิตเดินมาคุยกับผมเอ๊ะมันดูผิดหรือเปล่าไม่ใช่นะ เด็กผ่านแค่ 6% ภาษาอังกฤษครับเด็กผ่านครึ่งแค่ 7% เลขครับเด็กผ่านแค่ 4% วิทยาศาสตร์หนักที่สุดครับเด็กสอบผ่านเกินครึ่งเนี่ยวิทยาศาสตร์พื้นฐานนะท่านประธานไม่ใช่เอเน็ตไม่ใช่ตัวที่มันยากขึ้นแบบฟิสิกส์เคมีชีวะไม่ใช่นะอันนี้คือวิทย์พื้น นะครับผ่านแค่ 2% เท่านั้นคือเด็กตก 98% ท่านประธาน ชี้วัด คุณครูเนี่ยนั่งทำเอกสารกันโอ้โหหัวมันเลยนะครับผ่าน วัดโรงเรียนไปเดินวัดดูอุปกรณ์นู่นนี่นั่นมีการต้อนรับพรมดงพรมแดงกันไปชี้วัดกันมาผ่าน แต่ผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดในกระบวนการศึกษาคืออะไรครับ คือความรู้ที่เด็กได้ถูกต้องไหมครับวัดออกมาประเทศชาติเราได้เท่านี้ยังไม่ต้องไปพูดถึงปิซ่าสกอร์เลยเอาแค่เราวัดกันเองเนี่ยเท่านี้ สไลด์ถัดไปครับ รัฐบาลใหม่เข้ามาอันนี้ขาวคาดแดงแล้วนะครับ โอ้โหมีการปรับเกณฑ์ครับให้เข้ากับ SMAR และ T ครับก็คือ Smart นะครับ เมื่อสักครู่นี้เป้าหมายมันดูเกินไป To the moon ไปนิดนึงท่านประธานครับโอ้โหเด็กผ่าน2ตั้งเป้าหมาย51ครับรัฐบาลใหม่นะครับตั้งใหม่เลยครับวิทยาศาสตร์ครับของเดิมเด็กผ่าน2ใช่ไหมครับ ตั้งเป้าไว้ที่ 51% ปรับใหม่ครับเหลือ7ภาษาอังกฤษครับของเดิมครับตั้งเป้าไว้ที่ 51% เด็กผ่านจริง7ตั้งใหม่10จริงๆก็ถือว่า สอบผ่านในเรื่องของตัว A และตัว R เลยนะครับท่านประธานคือ achievable จาก4ไป7นี่น่าจะยังพอไหวจาก7ไป10ก็น่าจะพอไหวและสมกับความเป็นจริงณสถานการณ์ปัจจุบันไม่โอเวอร์เกินและก็ต้องชื่นชมครับว่าภาษาไทยเนี่ยของเดิมเนี่ยผ่าน42ตั้งเกณฑ์เอาไว้ว่าอยากให้ผ่านสัก51ท่านปรับขึ้นเป็น83เลยถือว่าใช้ได้นะครับแต่ปัญหาก็คืออย่างนี้ครับท่านประธานครับ ตรงนี้ผมชื่นชมนะครับว่าปรับตั้งออกมาได้เหมาะสมนะกับ SMAR และ T แต่ปัญหาก็คือว่าในเล่มขาวคาดแดงในพารามิเตอร์อื่นๆที่ท่านจะชี้วัดการดำเนินงานของกระทรวงศึกษาเนี่ยในส่วนของคุณครูเองก็ตามในส่วนของโรงเรียนเองก็ตามเหมือนเดิมเป๊ะ ไม่แตกต่างเพราะ อนุมานได้ว่าของเดิมดีอยู่แล้วผ่านทุกอันมีแต่เด็กของเราที่ไม่ดีแบบนี้ผมถามจริงๆท่านประธานว่าแล้วเด็กไทยเราเนี่ยจะพัฒนาไปได้ด้วยการจัดสรรงบประมาณแผนการดำเนินการและชี้วัดด้วยตัวแบบนี้จริงๆเหรอ สไลด์ถัดไปครับ ขอมาแตะสำนักงบประมาณนิดนึงอันนี้แวะมาชมนะครับ ขาวคาดแดงครับคอลัมน์แรกมันคือปี66อัน2 3 4 5ก็คือปี67 68 69 70ของเราเนี่ยรัฐบาลใหม่คือปี67นะครับสำนักงบประมาณเนี่ยตั้ง ความสำเร็จของตัวเองเอาไว้แบบนี้ครับท่านประธานว่าอ๋อจะต้องให้มีพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณออกมา1ฉบับ ผมก็งงท่านประธานว่าเอ๊ะ เราเนี่ยสามารถตั้งตัวชี้วัดความสำเร็จของงานตัวเองด้วยการทำงานของคนอื่นได้ด้วยเหรอ ผมถามว่าพรบงบประมาณเนี่ยใครเป็นคนออกครับ สภาผู้แทนราษฎรถูกไหม คือรัฐสภาถูกไหมครับ ผมบอกว่าผมสำเร็จด้วยเพื่อนทำการบ้านเสร็จแบบนี้ได้ไหมฮะ ไม่ได้นะอันนี้ประหลาดนะครับอันนี้ขอท้วงติงไปหน่อยนะครับก็ท่านอาจจะไปปรับเปลี่ยนกันไปแต่ที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาที่ในรัฐบาลก่อนนะครับตั้งแต่ของพลเอกประยุทธ์1พลเอกประยุทธ์2เนี่ยไม่มีเลยนะครับแล้วเพิ่งมาเพิ่มตอนปี67 68 69 70คือในกรอบสีส้มครับซึ่งน่าสนใจมากคือสำนักงบประมาณเนี่ยนะครับ ได้ตั้งตัวชี้วัดเชิงคุณภาพเอาไว้ให้ตัวเองว่าการจัดทำงบประมาณและใช้งบประมาณเนี่ยจะต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติขีดเส้นใต้3เส้นครับยุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งจริงๆครับต้องตั้งเอาไว้ 100% แบบนี้เลยเพราะว่าถ้าท่านตกไปแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวแปลว่ารัฐบาลบริหารงานไม่เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติ ท่านก็เลยตั้งไว้เต็ม 100% สมมุติปีหน้าออกมารายงานว่าเต็ม100นะโอ้สบายเลยกระสุนยุทธศาสตร์ชาติจะไม่ถูกยิงครับ แต่อันนี้ผมก็ฝากเตือนไปถึงทางรัฐบาลด้วยว่า แล้วถ้ามันออกมา98ทำไงฮะ ปีหน้าออกมาชี้วัด 98% ปุ๊บแปลว่า 2% ท่านใช้งบประมาณไม่เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติ ทีนี้ละนักร้องมากันเต็มเลยท่านประธานครับ สไลด์ถัดไปครับ อันนี้ชื่นชมอีกแล้วครับศาลยุติธรรมครับอันนี้ชื่นชมแบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะฮะ ศาลยุติธรรมเนี่ยก็เดินมาที่สภาถูกต้องไหมครับมาของงบประมาณแผ่นดินจากภาษีประชาชนจากพวกเราในฐานะที่เป็นตัวแทนของประชาชนผ่านกรรมาธิการงบประมาณบอกว่า จะเอาเงินเนี่ยไปทำให้ประชาชนได้รับความยุติธรรมได้รับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพโดยเท่าเทียมเสมอภาคจากการพิจารณาคดีและอำนวยความยุติธรรมของศาลยุติธรรมนะครับมีตัวชี้วัด3ตัวครับท่านประธานคือ1จำนวนคดีพิจารณาเป็นล้านคดีต่อปีท่านประธานซึ่งศาลยุติธรรมทำได้ครับ ตัวที่3ครับ ระยะเวลาในการพิจารณาคดีเสร็จภายใน6เดือนครับ โอ้โหสุดยอดไหมฮะเพราะความยุติธรรมที่ล่าช้าก็คือความอยุติธรรมศาลยุติธรรมท่านเล็งเห็นตรงนี้ท่านก็เลยตั้งระยะเวลาว่าเฮ้ยคดีเนี่ยต้องเสร็จภายใน6เดือนนะท่านประธานเห็นไหมครับว่านี่คือหน่วยงานที่ผมยกมาเป็นตัวอย่างว่าสามารถตั้ง KPI ตัว T คือ Timely เนี่ยที่ไม่จำเป็นต้องเป็น1ปีทั้งหมดก็ได้ ท่านจะทำเป็น4เดือนเป็นตามไตรมาสท่านก็สามารถทำได้แบบนี้แบบศาลยุติธรรมที่ท่านทำ และท่านทำได้เกินด้วยคือท่านตั้งเป้าไว้แค่ 79% ทำจริงได้ 84% แต่ตัวที่สำคัญที่สุดครับท่านประธานคือเบอร์2คือความเชื่อมั่นของประชาชน ต่อศาลยุติธรรมว่าเขาจะได้รับกระบวนการยุติธรรมที่ถูกต้องและเป็นธรรม คำพิพากษาของศาล คำพิพากษาซึ่งจะนำไปบังคับกับคู่ความให้ปฏิบัติตามนั้นต้องได้รับความเคารพ กระบวนการยุติธรรมเป็นกระบวนการที่ปรับใช้กฎหมายถ้ากฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์ประชาชนไม่เชื่อถือในกฎหมายประเทศไทยซึ่งปกครองในระบบนิติรัฐหรือว่า legal state จะมีปัญหาได้ครับท่านประธานครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวชี้วัดที่สำคัญอย่างหนึ่งของกระบวนการศาลคือความเชื่อมั่นของประชาชนว่าเขาจะได้รับความยุติธรรมครับ สไลด์ถัดไปครับ เปรียบเทียบกับศาลรัฐธรรมนูญครับท่านประธานครับมาของงบประมาณจากสภาเหมือนกันเป็นหน่วยรับงบประมาณเหมือนกันอยู่ในเล่มขาวคาดแดงอยู่ในเล่มขาวคาดน้ำเงินเหมือนกัน ผลงานการดำเนินงานคล้ายๆกันนะครับแต่ตัวชี้วัดหายไปตัวหนึ่ง มีเรื่องจำนวนคดีครับแตกต่างกันเป็นพันเป็นหมื่นเท่า นี่หลักสิบหลักร้อยอันนั้นเขาหลักล้าน แต่อย่างน้อยอะยังมีการประเมินที่บอกว่าจะทำงานให้เสร็จทำคดีให้เสร็จภายใน1ปีอันนี้ก็ยังมากกว่าศาลยุติธรรมจริงๆท่านสามารถปรับลดได้เป็น6เดือนนะครับแต่สิ่งที่หายไปก็คือตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุดก็คือความเชื่อมั่นของประชาชนต่อกระบวนการยุติธรรมในศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นศาลที่พิจารณา อรรถคดีที่เกี่ยวกับกฎหมายสูงสุดของประเทศแต่ตัวชี้วัดนี้หายไปได้อย่างไงฮะ อันนี้คณะรัฐมนตรีต้องตอบนะครับ สไลด์ถัดไปครับ แวะมาที่กกต.นิดนึงครับ กกต.เนี่ยนะครับบอกว่าจะเอาเงินเนี่ยหลักพันล้านนะครับกกต.ปีนึงได้เงินเป็นพันล้านนะครับ เอาไปจัดการเลือกตั้งออกเสียงประชามติอย่างมีคุณภาพชี้วัดยังไง ชี้วัดโดยการบอกว่า ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยมันลงคะแนนได้ถูกต้อง ก็คือบัตรไม่เสียท่านประธานแล้วดูโอ้โห ดูตั้งเป้าหมายเอาไว้ 77% แปลว่าคาดหมายว่าถ้าบัตรเสียสัก 23% เนี่ยฉันก็ยังถือว่าทำได้ดีท่านประธานบัตรเสีย 23% น่ะ ตั้งเป้าหมายแบบนี้นี่คือตกนะ achievable มันง่ายเกินยังไงมันก็ถึงอยู่แล้วแล้วประชาชนคนไทยก็ มีความรู้อ่ะ บัตรเสียเนี่ยน้อยนิดเดียวฮะบัตรดีปาไป 94.23% ผมไปค้นย้อนหลังมาว่าโดยเฉลี่ยแล้วในการทุกการเลือกตั้งเนี่ยนะครับบัตรเสียอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อยู่ที่ประมาณสัก 5% บวกลบ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ควรจะตั้งในขาวคาดแดงปัจจุบันนี้นะครับอย่างน้อยตัวนี้นะจาก77ต้องตั้งเป็น95ครับท่านประธานถูกไหมฮะ และจะได้เอาไปได้ความเชื่อมั่นในเชิงสถิติต่างๆด้วยค่า confidential interval เนี่ยเขาก็ใช้ 95% CI กันทั้งนั้นอ่ะ ท่านตั้งเป็น 95% ได้แล้วค่อยพัฒนาต่อไปเป็น 96 เป็น 97 ลดบัตรเสียให้ไม่เกิน 2-3% แบบนี้ถึงจะดีถูกต้องไหมครับท่านประธานอันนี้แนะนำกันไปแต่ กกต.ก็ยังขาดตัวชี้วัดที่เป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุดไปอีกอย่างหนึ่งคืออะไร คือจำนวนผู้ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับ หน้าที่ของกกต.ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือโปรโมทให้ประชาชนออกมาเลือกตั้ง ท่านประธานดูการเลือกตั้งอบจ.ที่ กาญจนบุรีที่ผ่านมาคนมาใช้สิทธิ์เท่าไหร่ฮะ ไม่ถึง 40% ท่านประธาน แบบนี้เนี่ยไม่มีในตัวชี้วัดน่ะ voter turnout ไม่มีอยู่ใน KPI ของกกต.เป็นไปได้ไงทุกประเทศเขามีหมดท่านประธาน แบบนี้ใช้ไม่ได้ สไลด์ถัดไปครับ มาที่กระทรวงกลาโหมครับ ครูสุทินตอนนี้ไม่อยู่ไม่เป็นไรผมเชื่อว่าท่านฟังอยู่ อันนี้ขาวคาดน้ำเงินนี่คือยุคพลเอกประยุทธ์นะครับยุคก่อนหน้านี้แล้วเดี๋ยวให้ดูขาวคาดแดงที่จะทำกันต่อไป ยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยผมบอกเลยว่ากลาโหมเนี่ย100เต็มเป๊ะครับ ขีดเส้นใต้คำว่าเป๊ะ ตั้ง90ได้90ครับ ตั้ง100ได้100ตั้ง80ได้80ตั้ง334ได้334อ่ะท่านประธานโอ้โหอะไรมันจะเป๊ะขนาดนี้ถ้าเป็นนักบริหารดู KPI แบบนี้แล้วลูกน้องรายงานมาแบบนี้แล้วไม่เอ๊ะนี่ผมไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะ แปลว่าต้องรู้ข้อสอบก่อนใช่ไหมมีนัดหมายก่อนใช่ไหมว่าจะไปประชุมกับต่างประเทศความร่วมมือทางทหารกันเนี่ย334 ครั้งแล้วก็นัดไป334 ครั้งไปเป๊ะเลย แต่ถ้าจะเอาให้เนียนหน่อยจริงๆท่านควรจะตั้ง300นะแล้วท่านไปจริง334มันก็จะออกมาว่าท่านทำได้ดีเกินกว่าเป้าหมายถูกไหมครับ แต่สิ่งที่ควรจะทำให้ได้เต็มเนี่ย ดันไม่ทำให้เต็มนะครับอันนี้ก็ไม่เข้าใจเต็มทุกช่องเลยนะครับยกเว้นกิจกรรมเทิดทูนสถาบันไม่เต็มไม่รู้เพราะอะไร สไลด์ถัดไปครับ มาขาวคาดแดงกลาโหมยุคใหม่90 90 90สุดปุ๋ยอีกแล้วนะครับพลเอกประยุทธ์ตั้งเอาไว้ปี66สไลด์ช่องซ้ายสุดนะครับ66คือซ้ายสุดนะแล้วก็67 68 69แล้วก็70คือปีที่1ปีที่2ปีที่3ปีที่4ของรัฐบาลปัจจุบันตัวเลขเดิมเป๊ะตัวชี้วัดเดิมเป๊ะไม่มีเปลี่ยนถ้อยคำแม้แต่คำเดียวเหมือนเดิมหมดทุกประการถ้าผมไม่ได้ดูข่าวว่ามีการเลือกตั้งแล้วมีการเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นรัฐมนตรีที่มาจากพลเรือนคนแรกในรอบ10 ปีนะดูแต่เล่มงบนะดูไม่ออก ดูไม่รู้เลยว่ามีการเปลี่ยนรัฐมนตรีท่านประธานครับ มีตัวเลขเดียวที่ปรับครับคือปรับลดและเป็นตัวเลขที่ผมอยากจะส่งเสริมในกระทรวงกลาโหมที่สุดซะด้วยคืออุตสาหกรรมความมั่นคงของประเทศครับการผลิตยุทโธปกรณ์ทำเสื้อกงเสื้อเกราะใช้กันเองภายในประเทศหรือแม้แต่จะพัฒนาขึ้นไปเพื่อส่งออกไปขายประเทศจีนเขาบ้างเนี่ย ครูสุทินผมปรับลดครับจาก5เหลือ3แบบนี้ใช้ไม่ได้ สไลด์ถัดไปครับ กระทรวงดีท่านประธานครับตั้งความเชื่อมั่นมาว่าจะทำให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นในการใช้อินเทอร์เน็ต75%มันเตี้ยไปไหมเนี่ยท่านประธานแล้วดูผลสัมฤทธิ์ที่จะทำสิฮะโอ้โหสร้างโครงสร้างพื้นฐานนวัตกรรมความเชื่อมั่นตัวชี้วัดคือประชาชนมีความเชื่อมั่นในการใช้อินเทอร์เน็ต75%ท่านเพิ่มให้ผมหน่อยได้ไหมเป็นสัก80ก็ยังดี สไลด์ถัดไปครับแต่ที่น่ากลัวที่สุดคืออันนี้ครับท่านประธานครับ สรุปง่ายๆนะฮะอันนี้คือค่าบริการอินเทอร์เน็ตประจำที่อินเทอร์เน็ตประจำที่คืออินเทอร์เน็ตบ้านความเร็วสูงก็คือ high speed internet นะครับ high speed internet บ้านเขาคำนวณเป็นรายได้ต่อ GDP เลยมานี้สสประกรณ์วุฒิเนี่ยเคยอภิปรายไปเมื่อ3ปีที่แล้วตอนนั้นตั้งแผนเอาไว้อยู่ที่ 2.0% ผลออกมาได้ 2.5 นะครับขาวคาดน้ำเงินปี65เนี่ยมันก็เลยออกมาเป็น 2.5 และผลออกมาเป็น 3.45 ก็คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่เป็นไปตามแผนเพิ่มตลอด 2.5 เนี่ยคำนวณออกมาได้อยู่ประมาณสัก500กว่าบาท 3.45 คำนวณออกมาได้ประมาณสัก 700-800 ท่านประธานครับปัญหาคือว่าตอนนี้เรากำลังกังวลเรื่องการควบรวม True กับ DTAC ใช่ไหมครับซึ่งจะทำให้เน็ตมือถือเราแพงขึ้น เรากลัวกันแบบนี้ใช่ไหมครับท่านประธานทราบไหมครับอันนี้อาจจะข่าวไม่ดังมากเมื่อประมาณสัก2เดือนที่แล้วนะครับช่วงประมาณสักเดือนพฤศจิกอะไรประมาณนี้นะครับกสทช.ก็ได้เพิกเฉยอีกแล้วต่อการควบรวม AIS กับ Tree Broadband ครับซึ่งเป็นเน็ตบ้าน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกังวลว่าอินเทอร์เน็ตบ้านมันจะแพงขึ้นหรือเปล่าก็ต้องเอามาใส่ในตัวชี้วัดแบบนี้ท่านประธานผมก็รีบพลิกไปขาวคาดแดงเลยว่าท่านจะตั้งเป็นเท่าไหร่จาก 2.5 ท่านจะเพิ่มเป็น3ไหมพลิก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 ดูไม่มี หายไปแล้วครับ เอาออกไปเลย แบบนี้แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าท่านเอาตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุดออกไปอีกแล้วและเป็นการสื่อสารกับประชาชนไกลๆหรือเปล่าครับว่าไม่ต้องคาดหวังเพิ่มแง่ๆแบบนี้หรือเปล่าครับ สไลด์ถัดไปครับ สไลด์สุดท้ายครับท่านประธานครับต้องแวะมาที่ท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นขุนคลังคนใหม่นะครับแต่ใช้เกณฑ์คนเก่านะครับพารามิเตอร์ S M A R และ T นะครับตัว T ผมบอกอยู่แล้วว่าส่วนใหญ่ตกกันหมดนะครับมีสายยุติธรรมเนี่ยที่ผ่านอันเดียวตกหมดนะครับไม่จำเพาะชี้วัดไม่ได้ง่ายเกินไปไม่สมกับสถานการณ์ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยทางสสสิริกัญญาเนี่ยมีพูดเรื่องนี้ไปสักหน่อยหนึ่งแล้วนะครับแต่ผมจะให้ดูท่านประธาน งบในเรื่องของการสนับสนุนศักยภาพความสามารถในการแข่งขันงบในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม ชี้วัดยังไงครับอ๋อต้องชี้วัดด้วย GDP growth แน่ๆเลยใช่ไหมฮะ 5% 5.4% หรือจะเอา 3.2% มาดู GDP นะครับหรือว่า GDP per capita เศรษฐกิจโตตรงนั้นตรงนี้อัตราเงินเฟ้อเปล่าครับ ชี้วัดโดยการที่ว่าออกมาตรการกี่มาตรการ ถ้าออกครบ10มาตรการถือว่าทำสำเร็จแล้ว ดิจิตอลวอลเล็ตนับหนึ่งก่อนหน้านี้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำอะไรฮะชิมช็อปใช้ คนละครึ่งมีอะไรอีกนับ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 ออกโบชัวนับไหมฮะ แบบนี้เหรอครับตัวชี้วัดที่เราจะคาดหวังกับรัฐบาลใหม่ที่จะมาเป็นความหวังของประชาชนสไลด์ลงได้ครับ เพราะนั้นครับท่านประธานครับผมกล่าวสรุปโดยสั้นๆเลยนะครับกับสิ่งที่ผมอภิปรายมาคือว่าการตั้งเป้าหมายหรือว่าตัวชี้วัดผลงานที่มันไม่ดีไม่ตรงจุดเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าท่านจะทำได้ถึงเป้าท่านทำได้ตามเป้าก็ไม่ทำให้ประเทศดีขึ้นได้ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลครับท่านประธานครับผมและพรรคก้าวไกลก็คงไม่สามารถที่จะ เห็นชอบกับร่างพรบงบประมาณ 2567 ได้ขอบคุณครับ